บัดนี้เฮามาต่อเบียกบ้านบัดนี้นะหลังจากเฮาแล้วบทเรียนแล้วเนาะเฮาอ่านบทเรียนแล้วหนึ่งสองแล้วเฮามาต่ออ่านคืนบทฝึกหัดบัดนี้เฮามาเข้าสู่เบียกบ้านเนาะบัดนี้มาเบิ่งเบียกบ้านนำกันบัดนี้นะ สั่งข้อที่หนึ่งมาเข้าข้อหนึ่งจงสังเกตรูปภาพว่าพวกเขากำลังเฮ็ดหยังเนาะพวกหลานลองมาสังเกตเบิ่งรูปที่หนึ่งว่าเรากำลังเฮ็ดหยังพวกหลานเห็นบ่เรากำลังเฮ็ดหยังแล้วเขียนใส่เรากำลังเฮ็ดหยังกำลังยืนบ่กำลังหยังให้พวกหลานเขียนใส่เนาะกำลังยืนแม่นบ่ พวกหลานลองให้เขียนใส่ตามปื้มเจี้ยที่เสาครูให้พวกหลานเขียนใส่แล้วกำลังยืนนี่ให้พวกหลานจะยืนใส่เนาะยืนยอยืน เนาะให้พวกหลานสอง เรากำลังเฮ็ดหยังตัวที่สองนี่นะเรากำลังดื่มแม่นบ่ดื่มแม่นบ่ ข้อที่ ต่อไปสามเรากำลังเฮ็ดหยังขึ้นขั้นไดเนาะเราขึ้นขั้นไดแม่นบ่ รูปต่อไปนี่เรากำลังเห็นเราเอากำลังเอาสยางมายืดแม่นบ่มายืดออกอันนี้เด้เรากำลังเฮ็ดหยังนี่ มื่นบ่นี่ละมื่นอันนี้ดึงเสือกเนาะพวกเจ้ากำลังดึงเสือกพื้นมื่นแม่นบ่อันนี้มันมื่นแม่นบ่ต่อไปไปนี่นะ เปิดมาเบิ่งข้อที่สองบัดนี้พวกหลานมาเบิ่งข้อที่สองเนาะข้อที่หนึ่งพอแล้วมาต่อข้อที่สองให้พวกหลานเฮ็ดตามอยู่ในปึ้มเนาะให้พวกหลานเขียนใส่ตัวนี้เบียกบ้านให้พวกหลานเขียนใส่บอลจ้ำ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 นี่ตามรูปภาพเขาเจ้าเฮ็ดอย่างเขียนมา บัดนี้เบิ่งข้อที่สองบัดนี้เบียกบ้านข้อที่สองแนะนำให้พวกหลานเฮ็ดเองสักครู่จะเป็นคนแนะนำให้เนาะข้อที่สองจงเลือกเอาคำศัพท์ในวงเล็บมาเขียนใส่กล้องรูปภาพ ลุมนี้เอาให้พวกหลานเอาคำศัพท์ที่ในวงเล็บแม่นบ่อยู่ในวงเล็บมาเขียนใส่กล้องรูปภาพแม่นบ่รูปที่หนึ่งนี่เขาเจ้าเฮ็ดหยังยืนแม่นบ่ ยืนนี่ให้พวกหลานเอามาสอบสักครู่จะตัวอย่างให้เบิ่งว่ายืนเนาะเอายืนนี่มาใส่คนยืนแม่นบ่ต่อไปแม่นหยังเดิมให้พวกหลานเขียนใส่เอาคำในวงเล็บมาใส่รูปภาพตัวนี้เนาะ เขียนใส่เขียนใส่อันนี้เป็นพวกหลานเป็นคนเฮ็ดอยู่บ้านเนาะเป็นเวียกบ้านบัดนี้มาเบิ่งต่อข้อที่สามบัดนี้นะข้อที่สามเวียกบ้านข้อที่สามนี่จงเอาคำศัพท์มาแต่งเป็นประโยคลุมนี้อ้าวข้อที่สามให้พวกหลานเอาคำศัพท์ลุมนี้เนาะมาแต่งเป็นประโยคเนาะตัวอย่างสักครู่จะตัวอย่างตัวอย่างค่อย ไปตึกกระดุ้งนำแม่ เอาวิกมา ค่อยไปตึกกระดุ้งนำแม่เนาะตัวใดที่มันตึกเห็นบ่นี่คำนี่เอาคำใดมาแต่งก็ได้เนาะจงเอาคำศัพท์นี่สครูจะกำหนดให้เห็นบ่สครูตัวอย่างให้เบิ่งค่อยไปตึก ค่อยไปตึกกระดุ้งนำแม่แม่นบ่สครูเอาคำว่าตึกนี่มาใส่คือตัวอย่างเนี่ยเนาะเอาค่อยไปแต่งนะเนาะค่อยไปนี่สครูเอาให้พวกหลานปึ้ม ตัวนี้สครูจะขีดขีดไว้เนาะขีดไว้คือตัวอย่างสครูจะเอาตัวนี้แม่นบ่เอาค่อยแม่นบ่นี่เอาค่อยมาเขียนแบบเป็นประโยคค่อยไปตึกกระดุ้งน้ำแม่เนาะเวลาพวกหลานขีดนี่สครูจะขีดหมายว่าสครูให้ตัวนี้หรือว่าสครูกำหนดตัวใดแล้วให้พวกหลานหมายสองปึ้มให้พวกหลานเขียนมาปึ้มนี่มันปึ้มอย่างปึ้มแบบเรียนวิชาคณิตศาสตร์บอกแล้วแต่ให้พวกหลานเขียนมาเนาะให้มันเป็นประโยคเนาะสองลึบให้พวกหลานเขียนค่อยซื้ออย่างลึบบอกค่อยลึบลึบอย่างก็ได้ให้พวกหลานเขียนมาชื่อค่อยเฮ็ดเบียกบ้านชื่อบอหลานก็เว้ามาเนาะตื่นค่อยนอนค่อยนอนตื่นแต่เช้าบอกให้พวกหลานเขียนมาเบิ่งฟืนค่อยดังฟืนบอกค่อยไปเอาฟืนน้ำแม่บอกอย่างให้พวกหลานเขียนมาตัวนี้เป็นเวียกบ้านให้พวกหลานเฮ็ดเองเนาะสครูจะมีแต่แนะนำให้พวกหลานเฮ็ดเวียกบ้านอยู่บ้านเฮ็ดแล้วล่ะส่งมาทั้งเบอร์สครูบ่หรือว่าเบอร์กลุ่มเนาะสครูจะเก็บคะแนนเนาะมานี่อันนี้เป็นบทเรียนบทเรียนจะมีอยู่สองข้อแม่นบ่บทฝึกหัดสครูจะพาพวกหลานอ่านคืนเกี่ยวกับประโยคเนาะมันมีสามประโยคจะอ่านคืนคำบทฝึกหัดก็จะมีหนึ่งข้อเนาะหรือว่าอ่านเป็นศัพท์เอาบทเรียนภาษาลาวไวยากรณ์เฮาก็จะมีแต่ซ้ำนี้เนาะมื้อนี้เนาะเอาผู้ใดน้องๆผู้ใดยังบ่เข้าใจเนาะสามารถส่งมาถามคืนได้เนาะผู้ใดบ่เข้าใจข้อใดเนาะอันนี้ก็ให้พวกหลานอ่านหลายๆภาษาลาวมันก็จะเป็นวิชาที่ยากแน่ออกเสียงเนาะให้มันถูกเนาะวันนี้สครูภาคฝังไว้ว่าเวลาอยู่บ้านให้พวกหลานตั้งใจอ่านตั้งใจเขียนภาษาลาวให้มันได้เนาะอ่านภาษาลาวให้มันตกมันบ่บ่เข้าใจตัวใดละส่งมาถามเนาะเฮ็ดบทเรียนแล้วล่ะส่งมาให้สครูหรือว่าส่งลงกลุ่มเนาะก่อนอื่นหมดสครูก็บ่มีหยังขอกล่าวคำว่าสบายดี